หมอขอพูด อันยองเซโยพบกับหมอขอพูด ตอนนี้ก็ อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะคะ แล้ววันนี้หมอจะมาพูดเรื่องอาการแทรกซ้อนจากงูสวัดของ Justin Bieber ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จัสตินเนี่ยเขาเคยโพสต์วิดีโอลง TikTok เขาเนี่ยได้มีอาการอัมพาตครึ่งหน้าจากโรคงูสวัดนะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาให้ความรู้เล็กๆนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะใกล้ตัวเราพอสมควร โรคงูสวัดหรือ Herpes zoster ใครหลายคนเนี่ยไม่รู้แต่มันคือเชื้อไวรัสตัวเดียวกันกับ Chicken Pox หรืออีสุกอีใสนั่นเองค่ะ โรคนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเฉพาะในคนที่เคยเป็นอีสุกอีใส มันเกิดได้ยังไงนะคะ มันเกิดจากการที่เมื่อร่างกายเราเนี่ยได้รับไวรัสอีสุกอีใสมาปุ๊บ เราจะมีผื่นขึ้นตามเหมือนอีสุกอีใสใช่ไหม แล้วพอผื่นหายเราจะคิดว่าอุ้ยมันหายไปแล้ว แต่ไม่ใช่ค่ะ ไวรัสเนี่ยมันจะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในปมปลายประสาทของคุณค่ะ เขาจะไม่มีวันออกไปค่ะ เขาจะออกมาปรากฏเมื่อร่างกายของคุณภูมิคุ้มกันตก แล้วทุกคนก็จะแบบว่า เฮ้ย ภูมิคุ้มกันตกคือยังไงคะคุณหมอ เมื่อคุณนอนน้อยหนึ่ง หรือเมื่อคุณอายุมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยโรคนี้เนี่ยจะพบได้ในคนที่ค่อนข้างจะอายุมาก ก็อาการของงูสวัดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นตุ่มน้ำใส เป็นตุ่มน้ำใสที่เป็นเพื่อนกันอะหลายๆตุ่ม เป็นสิบ ยี่สิบ ตุ่มด้วยกันนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะขึ้นตามเส้นประสาท เช่นถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยไปหลับไหลอยู่ในเส้นประสาทปมไหน เขาก็จะขึ้นตุ่มที่ปมนั้น และมันจะขึ้นแบบเป็นแถบอะทุกคน เนื่องจากว่าเขาหลับไหลอยู่ในเส้นประสาทเนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะทำให้เรามีอาการปวดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ มันก็จะปวดตามเส้นประสาทนั้น ก็คือปวดตามผื่นที่ขึ้นนั่นเอง ถ้าสมมติว่ามันขึ้นแค่ผื่นกับเส้นประสาทที่เจ็บเนี่ย อันนี้คือระดับ basic แต่ของคุณ Justin Bieber เนี่ยคือระดับ advance ก็คือขึ้นไปที่หน้านั่นเอง ขึ้นไปที่หน้าเนี่ยมีหลายแบบมาก ขึ้นไปได้ที่ตาขึ้นมาที่ปลายจมูก หรือที่หนักเลยเนี่ยของคุณจัสตินเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนนั่นก็คือภาวะ Ramsay Hunt Syndrome นั่นเองนะคะ ภาวะนี้เนี่ยตัวไวรัสได้เข้าไปแทรกซึมนะคะ อยู่ที่เส้นประสาทที่ใบหน้า ทำให้เส้นประสาทนั้นเนี่ยมันมีภาวะอ่อนแรง ทำให้เกิดอาการชาครึ่งซีกนั่นเองนะคะ หรือที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ยบางคนเนี่ยหูดับข้างหนึ่งเลยก็มีเหมือนกัน ใครที่มีภาวะนี้อยู่เนี่ยจะบอกว่าวิธีการรักษานะคะ ถ้าเป็นภาวะเบเบเนี่ยเราสามารถทานยาได้ แต่ถ้าเป็นภาวะ advance แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไป admit ที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยได้ดูแลได้ทันท่วงที ถ้าใครเนี่ยมีภาวะที่ค่อนข้าง advance แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อได้รับการรักษาตามกระบวนการที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์มันก้าวไกลแล้วค่ะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวัคซีนสำหรับโรคงูสวัดแล้วนะคะ recommend เนี่ยให้คุณหนูพาคนที่คุณรักที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปไปฉีดนะคะ That's all for today. Good.